วันนี้เดินเข้าสวนนะคะ กุยช่ายในแปลงเริ่มที่จะแก่แล้วนะคะ ใบเขาเริ่มจะเหลืองๆละ ก็เลยตัดสินใจตัดออกมานะคะ ว่าจะทำกุยช่ายนะคะ ก็หาสูตรทางอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำสูตรไหนกันนะคะ ได้กุยช่ายมาแล้วนะคะ ก็จัดการลอกนะคะ ไอ้พวกที่เหลืองๆออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด ได้มาเยอะพอสมควรค่ะ ได้แบบกำใหญ่มากนะคะ ประมาณเกือบกิโลได้มั้งคะเนี่ย เราก็จัดการล้างให้สะอาดนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเอามาทำกุยช่ายนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บเอาไว้ผัดไข่กินก็อร่อยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาเตรียมน้ำจิ้มแซ่บๆกันก่อนนะคะ โดยใช้น้ำส้มสายชู 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำเปล่านี่ประมาณ 7 ช้อนโต๊ะนะคะ ตวงไว้แล้วแหละ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายอีก 6 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จัดการคนนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ หลังจากนั้นก็เอาขึ้นตั้งเตาค่ะ เปิดไฟแรงนะคะ จนกว่าน้ำจิ้มเนี่ยจะเดือดปุดๆนะคะ เดือดเป็นฟองเลยนะคะ พอเดือดทั่วแบบนี้แล้วนะคะ ก็จัดการปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปจัดการกับกุยช่ายค่ะ วันนี้เราทำแค่พอทาน1มื้อนะคะ ก็ใช้กุยช่าย 100 กรัมค่ะ หรือว่า1ขีดนะคะ จัดการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เป็นท่อนเล็กๆนะคะ หั่นเสร็จแล้วเอาใส่กระมังนะคะ แล้วเราก็จะทำการขยำค่ะ โดยการใส่ เบกกิ้งโซดานะคะ ลงไปประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ขยำขยำนิดนึงให้ผักเขาสลดนะคะ มีน้ำออกมานิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราจะผสมแป้งนะคะ โดยใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ ประมาณ 40 กรัมแป้งข้าวเจ้าอีก 20 กรัมนะคะ ใส่ไม่หมดนะ เพราะรู้สึกปริมาณแป้งมันเยอะ เราอยากได้แป้งบางๆค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปประมาณ 100 กรัมนะคะ เอ้ย 100 มิลลิลิตร หรือ 100 กรัมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแป้งปริมาณน้ำเนี่ยเยอะเกินไปค่ะ ครั้งหน้าถ้าทำนะคะ จะใส่แค่ประมาณ 50 กรัมเท่านั้นนะคะ เราอยากได้แบบคลุกคลิกนะคะ เวลาที่เอาไปนึ่งน่ะ เขาจะได้จับตัวเป็นก้อน อันนี้เขาไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ แต่ก็นึ่งได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ทอดนะคะ เราจะนึ่งแล้วก็ทานเลยนะคะ ตั้งหม้อนึ่งจนน้ำเดือดพล่านขนาดนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาชั้น นึ่งหรือว่าลังถึงนะคะ วางลงไปนะคะ ถ้าใครมีใบตองวางก็ดีค่ะ หอมดีค่ะ แต่อันนี้เราไม่มีนะคะ เราใช้กระดาษรองนะคะ วางแล้วก็ตักกุยช่ายใส่ลงไปค่ะ พอดีหาไอ้เจ้าสกู๊ปตักไอศครีมไม่เจอนะคะ ถ้าใช้สกู๊ปตักไอศครีมเขาก็จะเป็นก้อนกลมๆพอดีคำค่ะ แต่นี้หาไม่เจอไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนนะคะ ก็เลยใช้ช้อนกินข้าวนี่แหละค่ะ ตักวางลงไปนะคะ ตักพอดีคำนะคะ ถ้าน้ำเขาไม่เหลวมากนะคะ ครั้งหน้าก็คือใส่น้ำน้อยลงนะคะ เขาก็จะจับตัวเป็นก้อน เขาจะเป็นก้อนแบบดูแบบเหมือนก้อนไอศครีมนะคะ แต่นี่น้ำมันเยอะไปนะคะ ก็เลยแบบไม่จับเป็นก้อนก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ทดลองครั้งแรกนะคะ เป็นกุยช่ายเปลือยค่ะ วางให้ทั่วค่ะ จริงๆมีความคิดชั่วร้ายเหมือนกันนะคะ น่าจะเทโบ๊ะลงไปแล้วก็เกลี่ยๆเกลี่ยๆให้เขาเสมอกันก็พอ ใส่กุยช่ายหมดแล้วนะคะ ก็จัดการปิดฝาค่ะ แล้วก็นึ่งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ หรือจนกว่าแป้งจะสุกค่ะ ขณะที่รอกุยช่ายนะคะ เราก็ไปจัดการกับน้ำจิ้มต่อค่ะ น้ำจิ้มเย็นตัวลงแล้วนะคะ ก็เทใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็ผสมพริกบดนะคะ เป็นพริกสดนะคะ บดละเอียดหรือว่าตำหยาบหรือว่าจะซอยก็ได้ค่ะ เอาตามความชอบนะคะ อันนี้พอดีมีพริกกระปุกที่เราซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ อยู่ก็เลยจัดการเอาใส่ลงไปนะคะ เป็นพริกที่เขาบดมาแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มแบบรสแซ่บๆ เผ็ดจี๊ดจ๊าดอย่างนี้นะคะ 10 นาทีผ่านไปค่ะ แป้งก็สุกใสแล้วนะคะ เราก็จัดการตักใส่จานเลยค่ะ แป้งจะนิ่มมากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดูแป้งบางนะคะ เราไม่ได้กินแป้งเต็มๆเนาะ อันนี้พยายามจะเลี่ยงกินแป้งนะคะ แต่ว่ามันก็ยังอดไม่ได้เนาะ เป็นคนที่ชอบกินพวกข้าว พวกก๋วยเตี๋ยว พวกอะไรอย่างนี้ พวกนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็กุยช่ายเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบกินมากค่ะ ถึงกลิ่นจะแรงแต่ก็ชอบนะคะ แต่ว่าก็ไม่ชอบกินแป้งเยอะๆเหมือนกันนะคะ โดยเวลาปกติตอนที่ยังไม่ลดความอ้วนเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าแป้งมันเยอะเกินไปค่ะ พยายามหาทางที่จะทำให้แป้งบางๆนะคะ อันนี้เราก็จัดการตักใส่จานค่ะ สีใส สีสวยน่ากินมากเลยค่ะ กุยช่ายพร้อม น้ำจิ้มพร้อมนะคะ ลองชิมซิว่าจะอร่อยไหมนะคะ คำแรกบอกเลยว่าถูกใจมากนะคะ แป้งบางผักเยอะน้ำจิ้มเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ อร่อยอร่อย น้ำจิ้มนี่ต้องได้รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ ถึงจะอร่อย อันนี้คือความชอบเลยนะคะ บางคนเนี่ยกินหวานอย่างเดียวนะคะ แต่เรานี่ต้องได้3รสค่ะ อร่อยมาก ทำกินเองนะคะ สะอาดปลอดภัย อร่อยถูกปากนะคะ รสชาติใครรสชาติมันนะ เราทำปรุงตามลิ้นเรานะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ยแบบมันชิมไปแล้วมันหยุดไม่ได้นะ มันต้องเอาให้หมด จะบอกว่าชิมก็ไม่ใช่นะคะ แบบกินแบบตั้งใจมากค่ะ กะให้หมดจานนี่แหละค่ะ ชิมจนหมดเลยนะคะ อร่อยมากเลย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เราว่าสูตรนี้ทำง่ายนะคะ ประหยัดเวลานะคะ ไม่เลอะครัว เพราะว่าเวลาปั้นก้อนเนี่ยมันจะมีแป้งผงนะคะ ที่แบบจะเลอะครัวเลยแหละ แบบนี้ทำง่ายได้กินเร็วนะคะ แล้วก็แป้งน้อยด้วยค่ะ ลดคาร์โบไฮเดรตนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ